กราบสวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับบัดดี้กอง4นะครับวันนี้ถึงเวลาของมังกรนะครับผมก็ได้ทำการปลด ultimate 3ของมังกรมาแล้วนะครับ โอ้โหผมบอกเลยผมไปเล่นโหมดฝึกนะตัวนี้เป็นตัวละครที่แบบแม่งขี้โกงอะ <laughs> ผมเล่นแค่เม็ดเดียวให้เพื่อนดูนะผมเบื่อความโกงของมันไม่อยากเล่นเนี่ย แต่ก็จะแสดง ulti ให้ดูครับท่า1ท่า2ท่า3ให้ครบเซตไปเลยนะครับมาครับนี่ตาแดงมาเลยครับโอ้โหโกรธใครมา พี่วินเบนซินนะครับไปครับ stage แรก ตัวโคตรใหญ่ผมบอกเลย เจอกระเฉินรองนะครับ จับใส่ท่าไม่ติดนี่ไงลองกระบวนท่าชาร์จต่อยปุ้งโอ้โหหมัดดินระเบิดแปลงร่างครับฟาดหางฟาดหางฟาดหางโอ้โห ultimate 2แห่ไว้โอ้โห กินปากมรณะครับเรียบร้อย โคตรโหด เห็นไหมเห็นความโกงไหมเนี่ยเพื่อนๆผมบอกแล้ว ไม่อยากจะเล่นมันเลยจะกับบอกคูริวนะครับว่าไงตุน นี่จ้วงเข้าไป ช่อแปลงร่างพี่ก็แปลงมากระสุนลูกไฟชาร์จ ลูกไฟ กระโดดโชว์บินโชว์ไปทีนะนี่เป็นไง ลองท่าหน่อยอะไรล่ะฟาดหางฟาดหางแปะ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  ถอยออกมานี่ลูกไฟยิงลูกไฟ ยิงลูกไฟยิงลูกไฟ ultimate 1ปู เรียบร้อยครับโอ้โหนี่มันท่า Hyper Beam นะเนี่ยลำแสงทำลายล้างของโปเกมอน <laughs> stage ต่อไปโอ้โหใครจะหยุดเราได้นะครับโอ้โหกระต่ายน้อยครับ เจอมังกรกินแน่นี่ เข้ามานี่ซะ น้องสาว อึ๊บหลบ เอาท่าจับไม่มีไงวะลองท่าอยู่ นี่นะแห่ทีโอ้โหกัดกินเหยียบ เหยียบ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 นี่เป็นจังหวะดนตรีฟาดหางฟาดหางฟาดหาง <laughs> อย่างนี้ต้องท่าสามวิ่งไปหวดวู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 ครับโอ้โห combo ชุดเดียวครับตุ๊ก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 ครับอวยกับ Street Fighter โอ้โหท่าสามจะเป็น combo แบบใช้ร่างคน รัวต่อยเข้าไปครับโอ้โหโหดจริงๆเจอ combo นี่มันสตัสนี่จับมาโอ้ยแปลงร่างไปแล้ว จะลองท่าคนสักหน่อยนะนี่เข่าลอย แห่ พ่นไฟฟาดหางฟาดหางฟาดหางโอ้โหโคตรแรง แห่แห่ นี่งัดขึ้นงัดลงลองท่าอยู่นะ นี่แน่กระสุนลูกไฟยักษ์ กระสุนไฟ มังกรเพลิง ultimate หนึ่งจูดโอ้โหกันได้เลือดไม่ลดเลย โอ้โห ข้อหัวมานี่มานี่มานี่ อยากให้พี่วินต้องออกโรงแห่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 เป็นไง <laughs> กระถาไฟกระสุนเพลิงลูกไฟยักษ์ เผลอแป๊บเดียวก็มา stage 5แล้วเจอกับแมวเหมียวนะ โอ้ย ไม่เป็นไร นี่เนี่ยฟาดหางมาโอ้โหท่านี้โคตรแรงไงถูกใจจริงๆฟาดต่อไป ยาวไป <laughs> นี่หันกลับมาแห่ก็เปลี่ยนท่าบ้าง ลำพี่ลำพี่พี่อย่ายืนนิ่ง ปุ้งโอ้โหกลับร่าง ปุ้งยิงครับโอ้โหมีไอพ่นด้านหลังนะครับมังกรเวลาพ่นไฟออกไป เพิ่งเห็นนี่แหละ มันเป็นท่อไอพ่นนะครับ คือเป็นไอความร้อนออกมาครับระบายของเสียออกจากร่าง <laughs> กูก็มั่ว ทุบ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 เรียบร้อยครับโอ้โหแม้แต่น้องแมวก็หมอบครับอย่างว่าจะไปสู้กับมังกรเนี่ยเป็นแค่แมว ขอตัวต่อไปโอ้โหเจนนี่เดอะแบส จับใส่ท่าปุ๊บพัวลงอีกหนึ่งที หมัดเด็ก ไปล่าง แห่โอ้ได้ชาร์จยิงนี่แรงกว่านะ 5-1 โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห Hyper Beam ครับแรงจัด โอ้โหแม่งโหดจัดเลย เรื่องแล้วเบื่อเกมต่อสู้ไปเลยกู <laughs> มันไม่ใช่เกม fighter ก็อย่างเงี้ย มันเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันไม่ใช่บัดดี้รอแล้วนี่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 ฟาดหาง แห่โอ้โหมังกรพ่นไฟ ปุ้ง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 โอ้โหกูยิงไปกี่นัดเนี่ยนับไม่ถูก <laughs> ปุ้งอีกนัดหนึ่งปุ้งอีกนัดหนึ่ง นี่เหยียบเข้าไป ฟาดหางแปะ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  เกมมหาเลยมันไม่ใช่เกม fighter แล้วมันโหดอย่างเงี้ย 5-1แห่โอ้โหเจอกลิ่นปากเข้าไปครับ วิ่งร่างคนต่อย โอ้ยใจเย็นไปร่างต่อครับ เหยียบ เหยียบเหยียบครับเหยียบโอ้โอ้เหยียบ <laughs> ไม่สนุกเลยอะเอาจริงๆนะ คือเล่นมังกรเนี่ยมันไม่ใช่เกม fighting แล้วอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แนวไซ fighting แล้วเนี่ยมันแนวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ยูโกแห่โอ้เลยโอ้โหโดน ulti เฮือเฮือโอ้ย เจ็บแต่แจ๋ว ไปล่างต่อโอเคกลับมาโกงเหมือนเดิมปุ้งดีดเข้าไป <laughs> ปุ้งแห่กระสุนไฟ ลูกไฟยักษ์ กระสุนพิฆาตนี่ ulti หนึ่ง กับร่างเดิมเบรกก่อนครับ นี่ไงพ่นพ่นเข้าไปโอ้โหแค่นี้ก็เกือบแตกแล้วครับ จับ ฟาดหางครับแตกเข้าไปทีนึง <laughs> นี่ก็สุดยอดเกม fighting <laughs> การต่อสู้แบบเท่าเทียม <laughs> stage 9โอ้เจอตัวเดียวกันมาเลย นี่แน่สไลด์ตีนก่อนชับชับชึบ โอ้แปลงร่างแล้วแล้วเกมก็เปลี่ยนอุ้ยโอ้โห ไม่ธรรมดามึงไม่ธรรมดานี่2ทีก็เลือดมึงก็เท่ากูแล้ว ฟาดหางพัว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 โอ้เรียบร้อยเด็กกระโปรงก็ได้กระเด็นไปด้วยครับ ดอกนี้เพื่อเธอ ปุ้งครับเกม fighting มาแล้วครับพัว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 ครับ นี่โชยูเคนครับ <laughs> ตัวสุดท้ายมาครับพี่มังกร กึ่งกึ่งอ้าว มันเป็นบูซูซิม่าวะเนี่ย <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะอัดได้ทุกตัว นี่ไงแห่ไปที ปุ้งยิงเข้าไปกระสุนเพลิงลูกไฟยักษ์ ไม่แน่ทนไม้ทนตีนเรียบร้อย <laughs> จบด้วยท่า Hyper Beam นะครับโอ้โหลำแสงทำลายล้างเมื่อกี้ you win นะครับโอ้โห จบแล้วตัวมังกรที่มาที่ทุกคนขอมานะ <laughs> ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงครับโดยส่วนตัวผมทุกคนก็น่าจะเห็นอารมณ์ผมนะแบบไม่ชอบเลยอย่างแรง คือไม่ควรเอาเข้ามาในเกมนะตัวเนี้ยคือมันเป็นตัวที่โกงมากอะคือโดนอะไรก็ยืนแข็งอยู่งั้นแต่ไม่ใช่เลือดไม่ลดนะก็ลดแหละแต่ว่ามันผมไม่ชอบอะเอาง่ายๆมันไม่ใช่เกมแนว fighting อะแบบเนี้ยเอาจริงๆนะสำหรับตัวผมนะ โอเคครับเพื่อนๆก็คิดว่าไงครับตัวมันโกงไหมก็คอมเมนต์กันมานะครับ ส่วนผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคนนะครับ